แตกต่างกันเยอะ
ประทับใจ
ประทับใจมากเลย
คุ้มค่าไหมฮะ
คุ้มค่า
คุ้มค่านะ
ก็ลดต้นทุนไปเยอะ
ใหญ่ยาวจริง ดับเบิ้ลดี
คาดหมาย
เกินความคาดหมายแล้วก็รู้สึกว่าดีมากจริงๆครับ
บอกว่าสุดยอดครับ
อยากให้ชาวบ้านได้ลองเหมือนกัน
ครับครับ
บอกผมนิดนึงว่ามันส้มโอที่ผ่านๆมาเนี่ยกินได้ไหมมันติดอะไรบ้าง เรียกอะไรนะ
มันขม
มันขมใช่ไหม กินยาก
แต่กินยากกินไม่ได้เลย
ไม่อร่อยใช่ไหม
ค่ะไม่อร่อย
แต่วันนี้เนี่ยใช้ดับเบิลดีไปแล้ว ใช่ไหม
อร่อยมาก
ลองดูฮะอร่อยมากขนาดไหนต้องชิมให้ท่านผู้ชมได้เห็น
กำไรที่ได้3 เท่า
3 เท่า นะฮะจากเท่าไหร่ฮะเอาบอกท่านผู้ชมได้ไหมแค่แปลงนี้
แค่แปลงนี้เหรอ
ครับแต่ก่อนเคยได้เท่าไหร่
แต่ก่อนได้แค่400
400 โล
ใช่ เดี๋ยวนี้ขาด3 กิโลได้ตัน
ครับน้องวิน
ครับ
น้องวินนาแปลงนี้ใช้ดับเบิลดีเงินผสมกับปุ๋ยสูตร16ใช่ไหม
ครับผม
สูตรเสมอ
ครับ
ตอนนั้นข้าวเป็นยังไงฮะ
ข้าวจะไม่สวยครับ
ข้าวจะไม่สวย
ครับจะเป็นเหลืองๆพอแต่ใส่ปุ๋ยนี่ไปจะเขียวแล้วก็ออกรวงอย่างนี้ครับ
ดกเลยนะ
ครับผม
ลองไปแหวกดูโหดกมากๆเลย เนี่ยข้าวเหนียวพันกขอ
ครับกข6ครับ
กข6เอารวงมาดูเอารวงมาดู โหนี่สุดยอดนะท่านผู้ชม จากที่ว่าเขาจะโละทิ้งนะนาแปลงนี้ โหนี่ ยาวจริงๆนะเนี่ย แล้วก็ดก น้องวินเคยเจอไหมฮะแบบนี้
ไม่ครับ
ครั้งแรกในชีวิต
ครับครั้งแรกครับ
โอ้โห
มันไม่ยาวขนาดนี้ครับมันยังไม่ดกขนาดนี้ครับแต่ละปีได้แค่ 50-60 กระสอบเองครับ
เหรอ
แต่ปีนี้ผมกะว่าจะได้ถึง7
ก่อนใช้ดับเบิลดีเนี่ยได้ข้าวกี่ถุงครับที่เคยใช้มา
ได้ 18
18กระสอบ
ครับ
คุณลุงใส่กระสอบใช่ไหมฮะ
ครับกระสอบใหญ่
ใส่กระสอบใหญ่เนาะแต่ไม่ได้ชั่งเนาะ
ครับ
แล้วพอใส่ Double D ได้กี่กระสอบครับ
ได้28นูน
เกือบ30เลยนะ
ครับเกือบ30
เพิ่มขึ้นมาเนาะ
เพิ่ม
คุ้มค่าไหมฮะ
คุ้มค่า
คุ้มค่านะ
นาแปลงเนี้ยข้าวของคุณเสมือนเนี่ยใช้ Double D
ครับ
ปีนี้ปีแรกใช่ไหม
ปีแรกครับปีแรก
รู้สึกยังไงครับ
โอ้รู้สึกว่าผิดปกติกว่าปีที่แล้วมากเลยผลผลิตรู้สึกว่าแตกต่างกันเยอะ
ประทับใจ
ประทับใจมากเลย
ปีหน้าไม่พลาดแน่นอน
เอาไอ้นาโนไปฉีดมันเป็นไงครับ ฉีดไปกี่ครั้ง
ก็ ฉีดไป4 ครั้งนะครับ
แล้วเป็นไง
ใบใหญ่แล้วก็เริ่มจะเป็นหัวแล้วครับ
โอ้แล้วพูดถึงว่างามกว่าแปลงอื่นของชาวบ้านไหม
ใช่ครับ
ปลูกพร้อมกันก็งามกว่า
บอกว่าสุดยอดครับ
สุดยอดคือสามารถ
เพิ่มผลผลิตให้เกษตรกร
เพิ่ม จากเท่าไหร่ครับ
จากเคยได้ ประมาณ 30,000 เกิดขึ้นมาประมาณ 50,000 กว่าๆก็ได้ครับ
โอ้สุดยอดเลยเนาะนะฮะสินค้าก็เลยตอบโจทย์ให้กับเกษตรกร
ครับ
นะ